เฮ้ยออฟนายมาซื้ออะไรอ่ะ
เอาเรามาซื้อขนมกับน้ำว่ะเออแต่จริงๆเราจะมาซื้อถุงยางด้วยแต่เราไม่กล้าว่ะ
เฮ้ยทำไมถึงไม่กล้าวะ
ก็ดูแม่ค้าดิเป็นผู้หญิงถ้าเราเขาคิดเราในแง่ลบจะทำไง
เฮ้ยจะอายทำไมการใช้ถุงยางอ่ะ เป็นการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และการตั้งครรภ์ และที่สำคัญอ่ะเป็นการรับผิดชอบต่อคนรักของเรา เออเรามีวิธีเว้ย
วิธีอะไรวะ
ที่ซื้อถุงยางโดยไม่อายอ่ะ
วิธีอะไรวะบอกหน่อยดิ
นายก็แค่เพิ่มความกล้าให้กับตัวเองแล้วก็บอกกับแม่ค้าตรงๆไปเลยว่าเฮ้ยเราอยากได้ถุงยางกล่องนึง แค่นี้นายก็ไม่ต้องกลัวแล้ว
เออเดี๋ยวเราจะลองทำดู
เออโชคดีนะเว้ย
แม่ค้าครับคิดเงินครับ เราขอถุงยางหนึ่งกล่องนะครับ ขอบคุณครับ
เสียหนึ่ง มันต้องมีดีสักเสียหนึ่งถึงแม้มันยังจะห่วยชีวิตมันลงมาห่วยถึงแม้มันยังจะสวยเราก็สวยไปด้วยกันชีวิตต้องลองสักเสียหนึ่ง มันต้องมีดีสักเสียหนึ่งถึงแม้พวกเราจะห่วยชีวิตมันลงมาห่วยถ้าหากว่ามันจะสวยให้มันสวยไปด้วยกัน สักเสีย